นี่นะครับเมนเดลแต่ละลูกนะครับ ก็นำมาขายได้นะครับผม ก็วิธีขายก็เดี๋ยวดูนี่ มาตรงที่นี่ตลาดครับผมด้านบนนะฮะ ตลาดแล้วก็ดูว่าเรามีเมนเดลลูกไหนบ้างนะครับ ของ skin อะไรนะ อย่างเช่นนี่ผมมีM4 ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะกดขายให้ดูนะครับ ตั้งราคา กดราคาลงนิดนึงนะครับ จะได้ออกไวๆนะครับ230อ่ะ230โอ้ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ229ไป นะ229ตั้งราคาขายแล้วอ่ะพอเราตั้งราคาขายแล้วเรียบร้อยเราไปดูว่าประวัติการตั้งขายเห็นไหม20 ชั่วโมง24 ชั่วโมงนะมาดูว่าจะออกตอนไหนนะ นะครับผมอันนี้ก็ขายเมนเดลออกแล้วนะครับผมนะ ก็จะเข้าใน แจ้งเตือนจดหมายนะครับนี่เห็นไหมคนดู นะครับออกแล้ว Delta Ticket เนี่ยรับเลยDelta Ticket เนี่ยนะถ้าเกิดเราสะสมครบนะครับ เราสามารถเนี่ยนำไปซื้อนะครับ skin ในตู้ต่างๆได้นะครับผม อย่างเช่นอันนี้นี่ได้ต้องใช้ Delta Ticket 500ไม่ใช่500 5,200นะครับผม สามารถ ซื้อได้นะครับถ้าเกิดสะสมครบนะ ขายของขายเมนเดลครบ